สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งรัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเห็นชอบร่วมกันในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสานต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสองประเทศผ่านสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาผลักดันการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างไทยจีนรวมทั้งเพื่อให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและธำรงไว้อย่างมั่นคงถาวร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่มณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากนั้นเสด็จขึ้นมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วบริเวณหน้าห้องกระจกชั้นสามทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วเสด็จลงมายังมณฑปชั้นสองทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วทรงกราบแล้วทรงพระดำเนินไปยังพระพลาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สำหรับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเชื่อกันว่าเป็นพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความยาวประมาณหนึ่งนิ้วประดิษฐานในพระสถูปทองคำประดับอัญมณีล้ำค่าตามลักษณะศิลปกรรมแบบจีนในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัฐบาลไทยเคยอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยครั้งนี้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม เจ็ดสิบสาม วันซึ่งมีการจัดเตรียมดอกไม้แก่ผู้ที่ไปกราบสักการะและภาพพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วรวมถึงมีน้ำดื่มไว้บริการด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร นำนักการสาธารณสุขดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริหาร นายแพทย์มนดิตภูลสงวนนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริการ นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทวิชาการ นางสาววิไลวรรณธงสันเทียนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทประชาชนและพระครูปิยวันพิพัฒน์นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทผู้นำชุมชนเฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทร โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรและคณะกรรมการรางวัลชัยนาทนเรนทรร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คุณหญิงทรงสุดายอดมณีนายกสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการจัดงานเทิดไท้องค์ราชันพระมิ่งขวัญหนึ่งศตวรรษ เอ ยู เอ เอ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญและที่พักของมูลนิธิชัยพัฒนาและงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรนครนายก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญและที่พักของมูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เป็นโครงการที่มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาประสานกับสภากาชาดไทยในการสร้างศูนย์ฝึกอบรมตามแนวพระราชดำริบนที่ดินของสภากาชาดไทยเพื่อเป็นศูนย์ฝึกอบรมและเป็นที่พักของผู้มาศึกษาดูงานโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งชื่อสุดาเดือนเพ็ญตั้งตามความประสงค์ของผู้บริจาคที่ดินคือนางสุดาวรธงชัยและนางดวงเดือนเรืองพาณิชย์เปิดบริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอกาสนี้ทรงรับกุญแจเปิดประตูอาคารดีศูนย์ฝึกอบรมนี้ประกอบด้วยอาคารพักรับรองเจ็ดอาคารจำนวนยี่สิบเก้าห้อง นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิชัยพัฒนาได้ก่อสร้างร้านพัดพัดและร้านกาแฟพัดพัดบายสุดาเดือนเพ็ญเพิ่มเติมในพื้นที่โครงการเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์และเครื่องดื่มบริเวณพื้นที่ส่วนต่อขยาย โอกาสนี้พระราชทานแพะพ่อพันธุ์ชามี่สิบตัวจากโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านดงพระพรศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์สัตว์จังหวัดเชียงรายแก่เกษตรกรในจังหวัดนครนายกบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบรับรองพันธุ์และประวัติแพะพ่อพันธุ์ชามี่จำนวนห้าตัว จากนั้นทรงเปิดอาคารใบไม้เป็นสถานที่เรียนรู้ในเชิงปฏิบัติแห่งใหม่สำหรับเด็กและเยาวชนรวมทั้งเป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนาจากงบประมาณของ Diplomatic Council Thailand เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางการทูตและภาคธุรกิจเพื่อสังคม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาทหารพันดีซึ่งโครงการทหารพันดีร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาและกองทัพบกสนองพระราชดำริเพื่อให้ทหารกองประจำการมีความรู้และประสบการณ์ในการทำการเกษตรและขยายผลสร้างเครือข่ายในชุมชนที่อยู่อาศัย จัดโซนพิเศษสำหรับเกษตรกรและผู้สนใจการเกษตรโดยเฉพาะ นำเสนอนิทรรศการความรู้ด้านการเกษตรและผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิดินดำค้างคาว ปุ๋ยหมัก อีกทั้งนำสัตว์และเมล็ดพันธุ์มาจัดแสดงและจำหน่ายอาทิ โคนม ไก่พันธุ์เบตง ไก่งวง แพะพันธุ์แบล็กเบงกอล แพะพันธุ์บอ และกบนา โอกาสนี้ทรงร่วมกิจกรรมสอยดาวซึ่งมีรางวัลอาทิพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ทั้งกระบือแพะกบไก่ นอกจากนี้บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนร่วมนำเสนอความรู้เทคโนโลยีการเกษตรแก่ผู้สนใจ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปบริเวณหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล ทรงเปิดงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรนครนายกที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ พร้อมกับการระบายน้ำออกจากเขื่อนผ่านสปินเวย์กลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สวยงามตามที่ได้พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดงานชัยพัฒนาแฟร์ขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งคุณประโยชน์และเรื่องราวความหมายที่อยู่เบื้องหลังผลิตผลจากการพัฒนาของมูลนิธิชัยพัฒนาและเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาอันนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศจนเกิดเป็นชัยชนะจากการพัฒนาตามที่ได้พระราชทานชื่อมูลนิธิว่าชัยพัฒนา โอกาสนี้ทอดพระเนตรร้านค้าต่างๆอาทิร้านจันกะผักร้านพัดพัดโซนร้านค้าของมูลนิธิชัยพัฒนาจากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศกว่า สี่สิบห้า โครงการโซนร้านค้าจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งศูนย์สาขาและหน่วยงานต่างๆโซนสินค้าเด่นร้านอาหารดังและผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดนครนายก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอาทิเวิร์กช็อปฝึกอาชีพกิจกรรม ดี ไอ วาย สาธิตการประกอบอาหารจากเชฟชื่อดังการแสดงดนตรีจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดารวมทั้งกิจกรรม TikTok Contest สามารถติดตามได้ที่ TikTok ของมูลนิธิชัยพัฒนาหรือชัยพัฒนาเก้าและ Facebook มูลนิธิชัยพัฒนา โอกาสนี้ทรงปรุงอาหารเมนูพระราชทานสามอย่างได้แก่ทอดมันหัวปลีทอดมันข้าวโพดและทอดมันข้าวโพดใส่ใบเล็บครุฑเพื่อนำรายได้จากการประมูลสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาต่อไป ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษามีการน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มนักเรียน ในการนี้ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมเด่นอาทิการแข่งขันประกวดดาวเดือน เค พี All Star Contest สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มีการทำน้ำพริกมะขามป้อม การทำกระดาษชีวภาพจากเนื้อเยื่อธรรมชาติ และงานประดิษฐ์ดอกปีบ นอกจากนี้มีร้องเพลง เต้น cover dance เล่นดนตรี การให้บริการคำปรึกษา โดยมีอาสาสมัครประจำศูนย์ สิบห้า คน จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One และพระราชทานคำแนะนำและให้กำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิษณุโลก พร้อมพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้จังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัด To be Number One สถานะเพชรระดับ สาม มีสมาชิก To be Number One กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน มีอำเภอและชมรม To be Number One ครอบคลุมทุกประเภท รวม สามร้อยห้าสิบหก แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย ทานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตร อดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า วันนี้ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตร อดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทั้งสองพระองค์ทรงงานในมูลนิธิเป็นเวลานานกว่า สิบ ปี เพื่อประโยชน์สุขแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงเป็นประธานมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมูลนิธิยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนด้วยการให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสปีละประมาณ สองพันห้าร้อย ทุน ซึ่งได้ให้ทุนไปแล้ว สามหมื่นสองพัน ทุน อันหนึ่งในช่วงเช้าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ องคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีรับมอบสื่อการเรียนการสอนแก่มูลนิธิพระดาบสเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติเสี่ยงฉิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสำหรับใช้ฝึกอบรมศิษย์พระดาบส ทั้งนี้มูลนิธิพระดาบสและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีระยะเวลา ห้า ปี โดยออกแบบและผลิตสื่อการเรียนการสอนและเป็นโครงการต่อเนื่องจากการให้ความช่วยเหลือทางวิชาการแก่มูลนิธิพระดาบสมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนามาตรฐานหลักสูตรและส่งเสริมการสร้างคนดีให้มีความพร้อมในการประกอบสัมมาอาชีพและดำรงตนเป็นคนดีของสังคม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่หอประชุมอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธาน และนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน ห้าร้อย ชุดโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธี ซึ่งเป็นการบรรเทาทุกข์และเยียวยาจิตใจ สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัย ทั้งนี้พื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีพื้นที่ที่เสียหาย สิบสาม อำเภอ ห้าร้อยสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน เจ็ดสิบแปด ชุมชน ประชาชนถูกผลกระทบกว่า สามแสนห้าหมื่น คน มีผู้เสียชีวิต สี่ คน ผู้บาดเจ็บ หนึ่ง คน ปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ได้คลี่คลายแล้ว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ
เทศกาลแห่งความสุข